สวัสดีครับ
โอเควันนี้ VR แซฟกลับมาอีกรอบ เราพามาตลาดน้ำสี่ภาคครับที่พัทยา
ที่ไหนครับ
ที่พัทยา
ครับ
ก็ผมก็ไม่รู้ว่าเขาบอกกันว่าจริงๆเขามีเสาร์อาทิตย์ครับคนจะเยอะวันนี้คนไม่เยอะหรอกครับ เมื่อคืน3ตัวนี่มาแล้วครับแก๊งอีแห่นะฮะแก๊งอีแห่ลุงลังมากครับนี่คือหน้าตาแก๊งอีแห่ ดูครับนั่นแหละ เราจะไปภาคอีสานกันก่อนครับใช่ไหม
ผมไปอีสานครับ
จะไปอีสานกันก่อนครับวันนี้ผมกับตั้มนำทีมครับคุณอาร์ตหายครับ ป่ะตามกันมา แต่ละคนร้อนครับแล้วก็ง่วงนอนครับนั่ง เฝ้ากันอยู่นะ
ตรงนี้ไง
ตามมาครับตามมาดูได้แต่ละคน
เจอผมพูดบอกนะ
นี่คือพิธีกรของเรานะครับนั่งทำหน้าเง่าอยู่นะนั่งทำหน้าเง่า
ใส่เยี่ยวเลยนะครับ
ตั้มแต่ตรงนี้เย็นดีนะ มะเขือเทศ มะเขือเทศใน
คนแรกในเสื้อขาว
อ๋อนี่คืออาจารย์ครับจะเป็นคนนำทางนะ ทางมามั่วๆหรือเปล่าไม่รู้ เอาท้ายกล้องหน่อยครับ
ครับเดี๋ยวครับ
ผู้ซื้อมาเมียนะสิ
สนใจคนหล่อครับสนใจคนหล่อสนใจคนหล่อ
มึงอย่าถ่ายไฟที่เฮีย
พูดจาไม่สุภาพครับ
บายบายพอแล้วครับ
กล่องน้ำ
ถ่ายยังเนี่ย
ตลาดน้ำเนี่ย
หนึ่งถ่ายยัง
ไม่ค่อยจะมีอะไรเลย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
บายพอแล้วครับอาจารย์
ยังไม่โคตรครับผมเที่ยวตั้งนาน
ผมเที่ยวตั้งนานผมโคตรแบบไม่ครบ2 ชั่วโมงเลยอย่า
ครับตอนนี้อยู่ภาคไหนครับภาคใต้หรือเปล่าครับ
ก็เราเดินไปอีสานครับมันจะไปใต้ได้ไงครับ
ก็ทางเดียวกันครับ
หน้าแบบนี้อยู่เนาะ
มาทางเดียวกันครับก็อีสานกับใต้มาทางเดียวกัน
ตัวลงอะไร อ่ะ
ปิดเด้อ
สวัสดีครับผม กลับมาพบกับเรา VR แซฟอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้เรา ตอนนี้เวลากี่โมงครับประมาณ 4:30 เรามากันที่หาด
จอมเทียนครับ
จอมเทียนที่พัทยาต่อครับจากเมื่อเช้าที่เราไป อะไรนะตลาดน้ำสี่ภาคกันนะฮะ วันนี้เราได้คุณอาร์ตกลับมา
วันนี้ผมพร้อมมากครับ
เฮ้ยพอแล้ว
ดูวันนี้ผมพร้อมมาก
ใครถามครับ
ใครถามครับ จะอวดทำไมครับเนี่ยครับวันนี้เราได้คุณอาร์ตกลับมาแล้วนะฮะเมื่อเช้าง่วงนอนไปหน่อยครับเลยเกเรฮะเมื่อเช้า ก็วันนี้ก็อาจารย์ให้มาทำกิจกรรมในการ take a picture ครับ ในการสร้างภาพเก็บขยะแล้วก็ทำกิจกรรมหาเหวอะไรก็ไม่รู้นะขี้เกียจทำเหมือนกันครับ
ตากล้องครับเดี๋ยวนายอย่าหายเป้าครับ พี่ก้องไม่มาพี่ก้องไปร้องเพลง
แล้ว ไม่ตลกครับตั้มครับ ก็ดูไปเรื่อยๆครับเมื่อกี้มี สาวฝรั่งเปลือยหน้าอกอยู่ด้วยนะครับแต่ไม่ทันถ่ายครับเขาใส่เสื้อผ้าไปก่อนนะฮะ แล้วจะมาเดินตัดกล้องทำไมเนี่ยเฮ้ย
สงสัยผมจะไม่ว่างครับมีธุระครับ
ก็แต่ละคนก็อยากเล่นน้ำกันอยู่นะฮะ
ต้องไปสร้างภาพครับ อาจารย์เขาเรียกอะไรครับ
เดี๋ยวเราก็ไปหาที่นั่ง ดูสาวกันดีกว่านะฮะ อันนี้ครับเป็นการสร้างกระแสของคุณรัชนนท์นะฮะของคุณหนึ่งนะฮะกับคุณออสนะฮะ
บ้าไอ้บ้า300
ของคุณหนึ่งนะ ทำไมต้องมีไก่ด้วยครับคุณอาร์ต ทำไมต้องมีไก่ด้วยครับ
นี่คือวิธีการอบไก่นะครับ
เออ
โยก
เพื่อนละ โอเคครับเดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งพักชมโฆษณา ครับวันนี้ VR Saf นะฮะกลับมาอีกครั้งหนึ่งจากเมื่อวานที่เราเล่นเกมมาที่ชายหาดครับเมื่อคืนกะจะถ่ายตอนอาบไอเล่นน้ำฮะกลับไปเที่ยวครับแต่ไม่ได้ถ่ายครับ
ตั้ม
ตากล้องหายนะครับคุณ
นี่กระดาษอะไรเหรอ
มาหายนะครับ
นี่กระดาษสมุดเหรอ
ก็เมื่อกี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะคือฝนตกครับ ทำให้เราต้องย้ายเข้ามาข้างในครับใช่ไหมคุณอาร์ต เฮ้ยพิธีกรคู่ครับทำหน้าที่หน่อยสิครับเดี๋ยวไม่จ้างเดี๋ยวไม่ให้เงินเดือนนะครับ
โอเค
แล้วก็เมื่อกี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะคุณตั้มเอาน้ำซีอิ๊วนะฮะหกนะครับดูนะครับดูหน้าคนกระทำความผิดครับ แล้วไปดูหน้าคนกระทำความผิดครับ นั่นแหละครับมีอะไรจะพูดไหมครับ
หน้าผู้ต้องหา
พูดออกหาครับแล้วเมื่อกี้อีกอันหนึ่งนะครับคุณบ้านนะฮะ เอาน้ำส้มเขาแตกครับ ผู้กระทำความผิดครับ เอาน้ำส้มเขาแตกนะฮะ นั่นแหละครับ ความผิดมหันต์เลยครับทำให้เขาย้ายหนีคุณครับ
ยอมเสียร้านน้ำส้มคนนี้คืนให้เพื่อนนะ
เมื่อเช้าก็ไม่ได้ถ่ายครับเพราะ เจ้าของกล้องเนี่ยอันนี้นะครับจะถ่ายตัวเองตอนกำลัง present นะก็เลยไม่ได้ถ่ายแนะนำเข้าของวันนี้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะมีคุณน็อตมาเล่นมายากลให้ดูครับเชิญ ครับแล้วไงต่อครับ แล้วไงครับแล้วไงต่อครับ แล้วไงครับ 1 2 3เฮ้ยหายครับโอ้โหสุดยอดครับเมื่อคืน
เฮ้ยออฟเนี่ยอะไรอ่ะ
โอ้ โอ้
จบเลย
จบเลยครับ
งานปล่อยเลย
โอ้งานก่อยเลยครับ
ไอ้หนังมากเว้ย
ก็ตั้งแต่เมื่อคืนครับเมื่อคืนจะเล่าให้ฟังครับ มีไอ้สันหมาหนึ่งตัวครับที่อยากเข้าผับอยากจะตับกับตับแต่พอไปถึงพามาถึงจริงๆเสือกไม่ได้เอาบัตรไปครับทำให้พวกผมเนี่ยต้องเข้าไปกันเองและเสียประมาณ800กว่าบาทเมื่อคืนนี้ครับก็เจ็บหนักกันไปแต่ก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่ไอ้คนอยากเข้าก็ไม่ได้เข้าก็สมน้ำหน้านะครับ พกบัตรไม่พกเองเป็นโชว์น้อยไม่ได้ ก็ตอนนี้ก็รออาหารอยู่ครับอันนี้ก็ข้าวเกรียบก็หมดไปแล้ว
ใบแม่กุหลาบไปฮะ
เดี๋ยวนะมาไม่เดี๋ยวคุณไม่
คุณอาร์ตครับพูดอะไรบ้างครับ
นี่อยู่งานหยัง
อันนี้คืองานอะไรครับ
ไม่ได้อู้เลยเนี่ย
เฮ้ยพิธีกรคนนี้วันนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ครับวันนี้รู้สึกว่าไม่พูดหาเหวอะไรเลย
ไม่ได้ขี้เอาเมื่อเช้า
เดี๋ยวไม่หายไปแล้วไปอยู่ในถุงเสื้อเองนะ แล้วที่แบบคน
อ๋อเดี๋ยว
หนึ่งเสื้อเอง
เขาจะเตรียมมายากลกันใหม่ครับ
ยิงดีดิ
เพราะเมื่อคืนไปดูมายากลมาแล้วประมาณว่าทำได้เลยอะไรงี้เก่งครับเป็นคนมีความสามารถนะฮะ ก็ดูบรรยากาศรอบๆครับกำลังร้อนๆเลยนะฮะแต่ละคนรออาหารกันอยู่ครับ แล้วแบบหิวกันชิบหายไปวอดเลยครับ แต่ละคนหิวกันชิบหายไปวอดเลยครับ
เริ่มเลย
ดู ตอนนี้ครับเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
อยู่ล่ะ
ครับเชิญครับคุณครับจะเล่นมายากลไหมเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
เอ๊ะ นี่ไม่มีนะครับมือสองข้างไม่มีอะไรใช่ เรามีกระดาษทิชชู่หนึ่งใบแล้วก็ไปในมือ หนึ่งสองและสามครับ ไม่มีแล้วผมอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน สองสามไป อยู่ไหนครับเสกหนึ่งสองสาม เอ้าอยู่ไหน อยู่ไหน กระเป๋าเสื้อหรือเปล่าครับ เอ้า ไปอยู่ได้ยังไงครับ ไปอยู่ได้ยังไง เดี๋ยวผมจะเสกออกมาอีกอย่างหนึ่งครับ อันนี้เสกให้กระดาษทิชชู่ใช่ไหมครับผมจะเสกครับยำปลาดุกฟู เสกมาแล้ว เสกมาแล้ว เสกยำปลาดุกฟูแล้วครับของน่ากินชิบหายเลย รอกันมานานครับโอเคครับก็ขออนุญาต เต็มตัวแดกกันนะครับเดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งครับยาแซ่บ
เจ็บแล้วครับ
ขอเลยขอเลย
ตังค์เทศเด็กอยู่
ใช่
แดงเขาก็ถ่ายเนาะ
ตอนนี้ลุงมันแรงลุงครับเพราะแต่ นี่คือโฉมหน้าของจานยำปลาดุกฟูเมื่อกี้ครับหลังจาก5 นาทีผ่านไป โอ้ เอา มือใคร นี่คือมือ นี่ครับแล้วก็ตามไปดูใบหน้าของเขาครับ ตามไปดูใบหน้าของเขาครับนั่นแหละครับมีไฝเล็กๆหนึ่งเม็ดนั่นแหละครับเขาแหละ
นี่มันเล็กแล้วก็ไฟอ่ะ
นี่เขามัก เขาชอบหัวหอมเลยครับ สุดยอดจริงๆครับ เดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่าจานที่สองจะเป็นอะไรแล้วจะหมดภายในกี่นาที เราจะทำสถิติครับ ดูโต๊ะอื่นครับเขายังไม่หมดเลยดูโต๊ะอื่น
หมดแล้วหลังแล้ว
นี่
แล้วก็ เดี๋ยวเรากล่าว
อันนี้คือชมหน้าของจานที่สองนะครับมาแล้วครับไก่ต้มเดี๋ยวสิ
ลำดับคร่าวๆก่อนแล้วกันนะคะพี่โต
น้ำมาได้ครับ
วางก็วางเดี๋ยวก่อน
ค่ะก็เดี๋ยวลำดับแรกนะคะเราจะให้
ดูครับบาง คนตักน้ำจิ้มรอแล้วนะครับ ตักน้ำจิ้มรอแล้วนะ
ท่านคณบดีนะคะคณะภูมิสารสนเทศศาสตร์นะคะได้ขึ้นมา
ดูนะครับถ้าผมวางปุ๊บจะเหมือนยำปลาดุกฟูเมื่อกี้ไหม
กล่าวต้อนรับนะคะ
ไปดูกันเลย
เพื่อนๆพี่ๆอาจารย์นะคะจากมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะที่มาในวันนี้นะคะ
นั่น เอาละครับแล้วเราก็กินกันต่อไป
แล้วก็
เชิญครับคุณเล็กยังไม่ได้ถ่ายครับ
ขอเชิญท่านคณบดีนะคะท่านดร.
ครับ
สุพันธ์ กาญจนสุทัศน์นะคะ
จานที่สามครับ
คณบดีคณะภูมิสารสนเทศศาสตร์ค่ะได้กล่าวเปิดงานและต้อนรับนิสิตและคณาจารย์จากทุก
เหมือนเดิมครับ
ตั้มเก็บตั้ม
มหาวิทยาลัยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
มีอะไรจะพูดไหม
ใช่ขาเข้าก้อยตั้มไปไหน
นี่ เกือบหายนะครับดูครับ
ได้กินแต่หนังครับ
ครับ
ไม่ทัน
เมื่อกี้น่าจะกินไอเนื้อแน่นๆตรงนั้นให้โชว์ให้ดูก่อนนะฮะ
ได้กินแต่หนัง
ไม่ได้กินครับ
นิสิต
ไม่เอาเหมือนกันเลย
นักศึกษาทุกท่านนะครับ
ไม่กินในผักชีครับ
ผมเองก็
ตอนนี้มีบิดามากล่าวอะไรไม่รู้นะ
จริงๆแล้วต้อง เพราะว่าเราเล่นเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องน้ำวันนี้เราก็เห็นแล้วนะฮะน้ำเป็นยังไงใช่ไหม น้ำนี่เป็นแม่นะเป็นเพศแม่นะแม่น้ำ อันนี้
ครับอันนี้ก็คือหลังจากที่เรากินไปแล้วนะครับ ดูครับดูสภาพของเรากินครับ ดูสภาพครับ นี่แหละครับการกินไวเป็นอย่างนี้นี่เองครับ แล้วก็ท่านธัญเทพพอแล้วครับไม่เล่นมายากลแล้วครับท่านธัญเทพกวนตีนครับไม่ยอมขึ้นไปร้องเพลงครับทำให้ผมต้องขึ้นไปร้องเพลงแทนแล้วครับเมื่อกี้นะ พอแล้วครับเดี๋ยวมีอะไรจะแนะนำครับอันนี้คือคุณเลสนะครับตากล้องครับตอนแก่นะฮะ อันนี้คือคุณนะครับตอนแก่ครับดูไว้ครับ นี่เห็นไหมครับตอนแก่หน้าตาอย่างนี้นะฮะ นี่คือตอนแก่ครับจะหน้าตาอย่างนี้นะครับ
ครับไอเล่ตอนแก่
ก็เดี๋ยวยังไงดีวันนี้อาจจะจัดหนักกันหน่อย คุณน็อตบอกว่าจะจุกี่ขวดนะครับวันนี้ อย่างต่ำใช่ไหมครับอันนี้คืออย่างต่ำนะครับเนี่ยอย่างนี้อย่างต่ำครับ หรือไม่แน่ถ้าอารมณ์ดีก็จะไปข้างนอกพอแล้วครับมุกนี้พอแล้วครับมุกนี้พอไม่เล่นแล้วครับ ก็เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ตอนดึกๆครับจะมีทั้งการพนันเหล้าบุหรี่มีทุกอย่างครบครับ มีทุกอย่างครบครับตอนดึกก่อนกลับเอาสักทีหนึ่ง
เซ็ก เซ็กน้ำ
พอแล้ว
เซ็กน้ำไม่หายไปเอาแล้ว
โอเคครับเราขอลาจากตรง กิจกรรม อะไรเนี่ย เขาเรียกว่ากิจกรรมอะไร
ร้องด้วย
กินข้าวต้อนรับเลี้ยงต้อนรับอะไรเนี่ยครับก็ขอลาจากตรงนี้ไปก่อนให้คุณร้องแล้วมีคนทิ้งท้ายกันแล้วกันนะครับ
ถ้าใครร้องขอให้ได้เอทุกวิชา ทุกวิชาทุกเทอม ถ้าใครไม่ร้องระวังเละจะมา
เอ้าหายปัญญาอ่อนมากครับโอเคครับไว้เจอกันตอนดึกๆครับ